สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคท ตอนนี้ก็อยู่ที่พักจ้าเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว เอาเคนว่าบ่เกินเที่ยงก็จะกลับจ้าเพราะว่าให้ฮอดบ้านนั่นประมาณหกโมงห้าโมงหกโมงจ้าเพิ่นว่า ตอนนี้ก็สายเติบแล้วจ้า อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยค่ะกลับบ้านจ้าก็เตรียมของใส่กระเป๋าใส่หยังไว้แล้วเรียบร้อย ก็จะท่ากลับพร้อมป้าแจ๋วจ้า เมื่อกี้ก็ย่างไปถ่ายรูปกับอาแจ๋วจ้า เอ้า พี่มายเห็นหรือยัง
บรรยากาศก็จะอยู่เมืองนอก
เพิ่นมาเฮ็ด ไอแพด เสียเอ้า
ฮะ
ตุตะ
หนูตื่นหรือยังลูกโอ้ยป้าอาบน้ำมาเนี่ย เดี๋ยวค่ะไปอาบน้ำให้อีหนูก่อน
คือเวแท้
อาบน้ำให้ตู้ตากก่อนค่ะเพิ่งตื่น
เดี๋ยวมาสิ
ไม่เดียว
เห็นนางยิ้ม
แก้มนะแม่ คือเป็นห้อยยาวของสัตว์
เดี๋ยวก็สิไปอาบน้ำอันให้น้องซอยอาแจ๋วจ้า จะ
เฮ็ดจังได๋สิแหงมัน
เดี๋ยวมึงป่าท่าไหนให้ก่อน
โอ้ยในรีโมทแอร์ เอาไปยัง สวัสดีค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ในรีโมทแอร์
เตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะคิดถึงบ้านแล้วค่ะ
มายายอุ้มก่อน ยายอุ้มหน่อยยายอุ้มหน่อยดึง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 
อยู่ขามีนะ
อุ้ยหอมจังเลยคนสวยหอมจังเลย
มานี่ป้าท้าขาหายลูก
คนสวยหอมจังเลย
พ่อยุงกัด
มีแต่หอยยุงอีหนูป่านะสู
คนสวยหอมจังเลย
เอาขึ้นนางนิ่งเถอะอันนี้
อีหนูป่า อีหนูป่านะมีแต่ตุ่มยุง เฮ้ย ไป
กิฟไข่เนี่ยกิฟไก่เนี่ย
กิฟคนสวยค่ะ
กิฟไก่เนี่ยอันเนี้ย
กิฟคนสวยค่ะตรงกลางหน้าผากนี่มันอย่างนี้แจวยุ่งกัดบ่
ยุ่งแต่ผลมันน้ำแม่ผม
นี่นี่นี่ตรงกลางหน้าผากนี่
กัดอยู่หนองคายว่าสั่น
ยุ่งเต็ม
อืม
มีแต่ตุ่มยุง
กิฟคนสวยค่ะ กิฟคนสวยค่ะ
มาท่าอะไรดอก
มันสีแสบตาแสบตา
อ๋อพี่แกจะเพิ่งไปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามีผมหายบ้าง
เอาสิไปนั่นบ่
อ่ะหวีผมก่อนหวีผมสวยก่อนลูกหวีผมสวยก่อนนะ
อ่ะบ่ไปบ่ไปบ่ไป
เออไม่ไปไม่ไปพี่เคสไม่ไปพี่เคสไม่ไป
บ่ไปอ่ะมีผมก่อนมีผมก่อน
พี่เคสไม่ไปพี่เคสอยู่นี
เอาอยาก่เบิ่งน้ำอ่ะจ้ะ
อุ้ย อุ้ยสวย เอ้ย สวยจังเลย
ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้น
ไอ้สวยจังเลย
ผมบ่แห้งแล้วนะ
ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้น
สวยจังเลย ใครอ่ะใครอ่ะเสื้อสีส้มมาสวยจังเลย
เฮ้ย น่ะชี้หูชี้ตา
อ่ะคนสวยคนสวย
มึง
คนสวยคนสวย
จะเอะ
ไปไปก่อน
เนยเยี่ยมอ่ะ
ไม่ตูนอาบไม่ได้หันน้ำ
อืม จังเอาไปกัน
งะ
จังเอารถขึ้นมาผีกันได้สร้างหนูมาเขาขานย่างนะ
เออ
ตะ
มันติดยางไปแดดด้วยลูก
ไม่มา
เอาคือใส่เกือบเพิ่นบ่กล้าย่างบ่คือจับมือลูก
มันผืนมันบ่อันนี้ปานใดโอเค
เกือบเกือบมันบ่แน่นบ่
บ่พื้นมันบ่ค่อยอันนี้ปานใดมันบ่เคยย่างพื้นขี้
นี่ลูก
หญ้าแนวนี้
เออ จ้า ย่างเทิงๆอยู่บ่ลูกย่างเทิงบ่
อ้าวหนูคือมืดแท้บัดนี้ หันอะไรก็บ่แกล้งเอ้ย
มันแดดบ่หนู
จ้าเดี๋ยวจักหน่อยก็สิกลับบ้านแล้วจ้ากำลังอั่นเก็บของขึ้นรถจักหน่อยก็จะออกเดินทางกลับบ้านจ้า
ลูก
ใครจะกลับบ้านด้วย
ครับ นี่ ฮะอันย่างเทิงบ่ลูกหนูย่างเทิงๆบ่จังจังแม่น
น้องก็จะกลับนำจ้ามื้อนี้
เออนี่ย่างนี่บาดนี่เก่งบาดนี่
เดี๋ยว
เพิ่น
มานี่มา
เพิ่น
เดี๋ยวจะท้ายจักหน่อยก็จะออกเดินทางจ้าแม่คิงก็จะกลับนำ
เพิ่นสินตะปองเพิ่นโอ้โหโหโห โอ้เกือบตัวนี้เพิ่นย่างมาถนัดนี่
แม่คิงเพิ่นว่าสิกลับนำจ้ามื้อนี้
เจ้า เกือบตัวนี้เพิ่นย่างมาถนัด
ก็สิมีอาวเคนเฮียแจ๋วนาริตะหนูแล้วก็แม่คิงจ้ากลับนำกัน
มันหลวม
แล้วป่าสื่อทำไมลูก
มาสามกับห้า
ขาเป็นหยังคือเป็นปืนนั่นนี่
ยุ่งกัด
แล้วก็จะจักหน่อยก็จะออกเดินทางแล้วจ้า
หนูพอพอพอ
แม่นบ่ เอาฟอไปมาแล้ว
เอาหลานได้หรอ เพิ่น เพิ่นแล้ว
จ้าตอนนี้ก็ฮอดชุมแพแล้วจ้าเดี๋ยวก็จะ จักหน่อยก็สิเดินทางต่อจ้า ฮอดชุมแพแล้วบัดทีนี้ก็ อิหยังก่อนล่ะ ก็สิเดินทางกลับต่อจักหน่อยจ้าแวะปั๊มอยู่ แวะปั๊มซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่จ้า ทั้งหนูทั้งน้องก็หลับสุดทาง เอ้า อ้ายเจ๋วมาแล้ว
ฮะ
น้ำปั่นน่ะแจ๋วซีดบึบบับอยู่พู้น
เค เอฟ ซี อืม นมเหรอ ใช่แต่ฟ้านมเนาะ
อืม
ไม่ซื้อให้มัน
มีแต่หนังไก่เลย
เอ้ยขอซื้อแล้วว่ามีกระดูก กินมั้ย
อิหยัง
ไก่ไม่จอซื้ออยู่กันเลย
บ่บ่เอา มันไปก็ใหญ่จะเฮ็ดของบ่
อาก็เห็นว่าหันอาพับ นัดมาแล้วเสร็จ
โอ้ บ่ใหญ่เหรอ
นั่นแหละ
อืมถ้าหมู่ก็นอนจ้ะหลับนี่สิดี
สวัสดีค่ะ มาริตานอนรับค่ะ
หนาว
เฮ็ดดาวผู้ให้ค่ะ <laughs> ฝึกหอชุ่มเพียเนาะไม่รู้เคย
อืม
แม่น แล้วทางนั้นก็ยังเห็นอันเขาเห็นหยังอยู่
ประมาณหกโมง
อือ
หกโมงหกโมง
ปาดปาดหกโมงพอดี
หกโมงกว่าพอดีกินก่อนแล้ว
เฮ้ยกินขอเรื่องพอดีมีคนให้กับขอถา มันเกิดประอุมาแรง
เดี๋ยวสิท่าครูคิงจ้าเพิ่นไปซื้ออั่น อิหยังก่อนล่ะ
อืม
ซื้อขนมปังซื้อเมซัน
โอ้
จักหน่อยก็สิออกเดินทางต่อจ้า จ้ะ ตื่นแล้วจ้า ตื่นแล้วจ้ามันก็ยิ้มเรื่อยๆมันสินอนผู้ให้แล้วนะ
ตื่นขึ้นมาหนูก็อารมณ์ดีค่ะ
ไปแล้วว่าจะขี่แตกก็จะหิวเขาจะหิวเขา
เออว่าจะหิวว่าจะขี่แต่ว่าจะหิวเขาให้งางาก
รับ
สามรส
เออซ้ำเลยเลย
สามรสชาติ
ตะลิตัวแล้วลูกเนาะ อีโนนะ
จ้ะ
คนเก่ง
จริง จริง ก็กินโดนกัน
ดูเรียนซื้อๆอิ่มแล้วได้ยังเนี่ย มันบ่แสบบ่หนู
ถ้านอนมันก็สิรับต่อบัด
มันบ่แสบเป็นบ่ลูก เหมือน
จะรับอีกอยู่บ่นั่นน่ะ มันได้ยิ้มยิ้มดีค่ะ
เออ อีหมูหน่อยไหม
ยิ้มเปิดเปิด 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 เดี๋ยวนะ ยิ้มหวาน
ใครสวยยกมือขึ้นค่ะลูก
อ่ะยกมือยกมือยกมือ
ยกมือขึ้นค่ะ
สวย
สวยมากเลย
เย้ ตีคิ้วตีคิ้ว นั่นเกี่ยวกับที่ยิ้ม
คือได้นั่งคาร์ซีทแถวะ คือมีบัวส่วนตัวแถวะ หืม จ้า ใครสวยยกมือขึ้น ใครสวยยกมือขึ้น โอ้ยหนาคนนะ โอ้ยอีหนู ใครสวยยกมือขึ้น ดู
อ่ะชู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 
วู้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 
เอามา
ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วคะ อีกสองชั่วโมงหอดบ้าน สองชั่วโมงกว่าๆจาก
ว่ามันไกลอยู่ว่ะ
สองชั่วโมงกว่าๆทุ่ม
ทุ่มไม่หรอกไป ไปเห็นผมเลย ได้ยิน
จริง อันนั้นนั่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 น ใครสวยยกมือขึ้
ยิ้มเปื่อย
นมาลูก
ยิ้มเปื่อยเปื่อย
จ้าจ้าอาจ้าจ้า
จ้าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า กะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำด้วยจ้า เดี๋ยวมาก็สิรับต่อ
รับต่อค่ะ น้องตื่นเลยรับบัตร
ตอน
เหมือนนั่นน่ะมาเลย
ตอนกลับมาอันลุงเขาก็รับมิซีรีทั้งสองคน จ้าเดี๋ยวเอาไว้พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ